อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร Facebook นะครับ อย่างแรกเราเข้าไปใน Google Chrome กันนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ อ่า เข้าหน้าผิดครับ เข้าเป็น Google Chrome อย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Facebook นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วก็มาหน้านี้นะครับ อ่า แล้วเราก็เขียนชื่อจริงแล้วก็นามสกุลด้วยนะครับ อัน อันนี้ชื่อ อันนี้นามสกุลนะครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเพลงให้ฟังก่อนนะครับ อ่า จำเพลงอยู่ไหน อ่า ดูในโฟลเดอร์สิ ไม่มี อ่า อืมเพลง อ่ะ แล้วก็เขียนต่อไปเลยนะครับ
Where you can hear a country
แล้วก็นามสกุลนะครับ อ่า ผมลืมบอกไป ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษ เราก็มาสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เนี่ยครับ อ่า นี่นะ อันนี้ของผมเป็นภาษาต่างประเทศของฝรั่งเศสนะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นไทยครับ อ่ะ เขียนนามสกุลต่อ กา
To the sea. And lovers found a place they like to be. How many times before the song was
อ่า แล้วก็อีเมลที่คุณคิดนะครับ อ่า ผมจะเอาอันนี้ละกัน แป๊บนึงนะครับ หาก่อน อ่า แล้วเขียนตามของคุณเลยนะครับ แต่ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนตามนะครับ อีเมลนี้ไม่ต้องเขียนตามหมดก็ได้นะครับ ของใครของมันนะครับ
You'll be on my mind. Every time I hear this song, Mississippi roll along until the end of time.
อ่า
Now the country song forever lost its soul.
อ่าฮะ แล้วก็
When the guitar player turned to rock and roll.
รหัสผ่านนะครับ อันนี้ก็อีเมลซ้ำเลยครับเหมือนกัน อันนี้ก็รหัส
And every time when summer nights are falling,
อย่างน้อย รหัสนี้ต้องเกิน หกถึง
I always will be calling dreams of yesterday.
เอ้ย ห้าถึงหกตัวนะครับ เดี๋ยวครับ
Mississippi,
เพศนะครับ ผมเพศชาย
I remember you. Whenever I should go away, I'll be longing for the day
อ่า พศ ไง เราต้อง
will be in
อีก ประมาณนี้ครับ แล้วก็คลิกลงทะเบียนนะครับ ก็รอสักพักนะครับ ฟังเพลงไปก่อนเลยครับ
Every time I hear this song, Mississippi roll along, until the end of time. Every time I hear this song, Mississippi roll along, until the end of time.
อ่า แล้วก็ คลิกข้าม อ่า อันนี้ก็คลิกข้ามเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมค่อยมาใส่ของผมเองครับ อ่า เราก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาคลิกตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมคลิกกลับคืนให้ดูครับ นี่นะครับ ไปที่ อ่า ของ Google นะครับ หรือเป็นของ YouTube นะครับ ก็เป็นของ YouTube นั่นแหละครับ เราสมัครแล้วมันจะมีให้นะครับ ไปคลิกไป นี่ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อ่า อยู่ไหน ครับหาก่อน เก้า อ้าว ลองคลิกดูทั้งหมดนะครับ ไม่ อ้าว เร็วมันเป็นอะไรล่ะ เดี๋ยวขอตัดมา อีกรอบนะครับ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลเพิ่มก่อนครับ อันนี้ อ่า มาต่อกันเลยครับ ผมไม่รู้เดี๋ยวถ้าใคร
ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
อยากจะรู้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง
ก็เลยมาร้องเพลงบอก
อีเมลไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำวีดีโอ
แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ไว้ให้ แล้วสามารถไปเปิด
ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป
ดูกันได้นะครับ
ใจสั่งมา
ก็มีแค่นี้ครับ
อย่าโกรธเลยนะ คนดี
อันนี้เป็นคลิปที่สิบ
ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา
อ่า ที่ห้าของผมนะครับ อย่าลืมกด
คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทษ
ไลค์ให้ด้วยนะครับ
yeah.
ขอไปก่อนนะครับ เออ ถ้าใครอยาก ดู Minecraft นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลงวาจาแล้วก็ ตัว Minecraft นะครับ ถ้าใครอยากจะ ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะครับผมจะมาสอนนะครับ
ก็เลยมาร้องเพลงบอก
ครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่ง